พระราชวังวายุเหมัน
ท่านพ่อ ท่านพี่ ข้ากลับมาแล้ว ฮ่าฮ่า อี้เอ๋อ ในที่สุดเจ้าก็กลับมา
จักรพรรดิวายุเหมัน เฟิงหูต้า ไม่เจอกันนานเลยนะน้องชาย องค์รัชทายาท เฟิงหานเก๋อ
ลูกคนนี้ไม่ได้กลับบ้านเป็นเวลานาน และละเลยความกตัญญูต่อท่านพ่อและท่านแม่ ลูกละอายใจจริงๆ ช่างไร้สาระ อี้เอ๋ออุทิศหัวใจให้กับการบ่มเพาะ และมันสายเกินไปสำหรับข้าที่จะมีความสุข เพราะฉะนั้น เจ้าโทษตัวเองได้ยังไงว่าเป็นคนอกตัญญู แขกผู้มีเกียรติสองคนนี้เป็นใคร แนะนำให้ข้ารู้จักได้ไหม
ศิษย์นิกายเทพหงสาหยุนเช่อ คารวะจักรพรรดิวายุเหมัน
ศิษย์นิกายเทพหงสาเหมัน มู่เซียวหลาน คารวะจักรพรรดิวายุเหมัน
ยินดีต้อนรับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เจ้าทั้งคู่มางานเลี้ยงวันเกิดของข้า ข้าก็คิดว่าเป็นแขกผู้มีเกียรติ แต่เป็นที่แน่ชัดว่าสถานะของพวกเขาต่ำกว่ามู่หานอี้มาก มิหนำซ้ำ ข้ายังออกมาทักทายพวกเขาด้วย ผู้ปกครองดินแดนซี่ตู่ เจ้าให้กำเนิดลูกสาวที่ดี นางได้รับแซ่มู่ตั้งแต่อายุยังน้อย เชิญทุกท่าน งานเลี้ยงพร้อมแล้ว
โถงใหญ่วายุเหมัน
นั่นองค์รัชทายาทพลอยสีม่วงศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่หรอ
องค์รัชทายาทแห่งอาณาจักรพลอยสีม่วงศักดิ์สิทธิ์
ไง นั่นองค์ชาย13ไม่ใช่หรอ มันก็นานแล้วนะ สวัสดี องค์รัชทายาทพลอยสีม่วงศักดิ์สิทธิ์ ไม่ ข้าทนไม่ได้ที่จะถูกปฏิบัติเช่นนี้ โดยศิษย์สายตรงของราชินีผู้ปกครองอาณาจักร ข้าลืมไป เจ้าไม่ได้ถูกเลือก ขอโทษด้วย วันนี้เป็นงานเลี้ยงวันเกิดของข้า ข้าหวังว่าทุกคนจะกรุณา หานเก๋อ พาแขกของเราไปที่ที่นั่ง
ศิษย์น้องหยุนเช่อ เชิญทางนี้ ที่นั่งสุดท้าย
ช้าก่อน ศิษย์พี่หยุนเช่อ เชิญนั่งเก้าอี้ด้านบน ถ้าท่านต้องการอะไร เพียงแค่แจ้งให้ข้าทราบ
ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้น ข้านั่งตรงนี้ก็ได้
จะเป็นไปได้ยังไง ศิษย์พี่หยุน ในฐานะที่เป็นศิษย์สายตรงของประมุขนิกาย ฐานะของท่านสูงส่ง เพราะฉะนั้น ข้าจะให้ท่านนั่งที่นั่งที่ต่ำต้อยเช่นนี้ได้ยังไง ข้าลืมแนะนำทุกท่านเมื่อกี้ นี่คือศิษย์พี่หยุนเช่อ ศิษย์สายตรงของราชินีแห่งอาณาจักรผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าคือ เมื่อกี้ข้ามีตาหามีแววไม่ จึงไม่น่าแปลกใจที่ข้าไม่ทักทายหลานชายจากระยะไกล
จักรพรรดิวายุเหมัน ไม่จำเป็นต้องมากพิธี ผู้เยาว์คนนี้มาเพื่อแสดงความยินดีกับท่านในนามของอาจารย์ การกระทำในลักษณะดังกล่าวจะทำให้ผู้เยาว์คนนี้ไม่สบายใจแทน
หลานหยุนเช่อทำให้ข้าละอายใจ มันนี่ เชิญนั่งตรงนี้
เขาเป็นศิษย์สายตรงของราชินีแห่งอาณาจักรผู้ยิ่งใหญ่จริงๆหรอ เซียงหญิง เป็นอะไรไป
เซียวหลาน จริงๆแล้วเขาคือ
ฮ่าฮ่า แม้แต่ท่านพ่อก็กลัวตัวตนของเขา แต่ไม่เป็นไร
ข้าทำอะไรลงไป
แม้ว่าหยุนเช่อจะเป็นศิษย์ของประมุขนิกาย แต่เขาก็ไม่เคยรังแกผู้อื่น เขาเป็นคนดี แต่บางครั้งเขาก็แย่นิดหน่อย
เออ ท่านจักรพรรดิวายุเหมัน นี่คือของกำนัลเล็กน้อยจากข้า โปรดรับไว้
หญ้าเคลือบน้ำแข็ง9ใบ ของศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ ข้าจะรับไว้ได้ยังไง
มันเป็นของกำนัลเล็กๆน้อยๆ ตอนนั้นข้าเห็นหญ้าขึ้นอย่างสวยงามริมทะเลสาบ ข้าเลยเด็ดมันออกมา แค่ของกำนัลเล็กน้อย โปรดอย่าปฏิเสธ
ขอบคุณมากหลานหยุนเช่อ
ด้วยความยินดี ฐานะของหยวนเช่อสูงส่ง แต่เขายังถ่อมตัวและสุภาพมาก ช่างน่าทึ่งและน่าชื่นชมจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นคนสำคัญเช่นนี้ การเลือกศิษย์แบบนี้ไม่เพียงแต่เป็นความโชคดีของราชินีแห่งอาณาจักรผู้ยิ่งใหญ่ของเราเท่านั้น แต่ยังเป็นโชคดีของอาณาจักรลำน้ำหิมะของเราด้วย มาดื่มอวยพรให้หยุนเช่อกันเถอะ แด่หยุนเช่อ หยุนเช่อขอขอบคุณทุกท่านที่นี่ แต่ตัวเอกของวันนี้คือจักรพรรดิ ให้เราดื่มอวยพรให้จักรพรรดิด้วยกันเถอะ แด่จักรพรรดิ น้อง13ศิษย์พี่หยุนไม่เลวจริงๆ
ใช่ ไม่เลวเลย ไม่เลวเลยจริงๆ
นี่ น้อง13ท่านพ่อให้ข้ามาตามหาเจ้า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ท่านพ่อขอให้ท่านกลับไปต้อนรับหยุนเช่อ เขาเป็นศิษย์ของราชินีแห่งอาณาจักรผู้ยิ่งใหญ่ เราต้องไม่ปล่อยปละละเลยเขา
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ